ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องจาบาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของปัญหารักสามเศร้านะคะ อยากดึงแฟนเก่ากลับมา อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของแบบ เนื้อคู่ twin flame นะคะ คนคนนี้ใช่คู่เราไหม เรามาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด barbiechisa นะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับคลิป RanddomReading นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ ถ้าใครสนใจอยากผูกจิตผูกรัก ดึงแฟนเก่ากลับมาก็แอดไลน์มาได้นะคะ ใครที่ลงผูกจิตผูกรักนะคะ ช่วงนี้อาจารย์จะแถมคลาสจิตวิทยาให้นะคะ เป็นจิตวิทยาเรื่องการดึงแฟนเก่ากลับมา หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของทำให้คู่ครองรักกันยืนยาวนะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละคนอยากจะได้เรื่องไหนนะ อืม ส่วนสีผึ้งแป้งนาหน้าทองก็ยังสั่งกันได้นะคะ แล้วก็น้ำหอมก็สั่งได้นะคะ เสริมเสน่ห์เสริมเมตตามหานิยม ใช้กับริมฝีปากได้นะคะ ให้ริมฝีปากชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เพนดูลัมนะ เดี๋ยวอาจารย์จะแขว่งให้อันท้ายสุดนะ ส่วนเดือนมกราคมเราจะมีการเปิดคลาสสอนไพ่ยิปซีนะคะ รุ่นแรกผ่านไปแล้วปังมากนะคะ ขอดูรีวิวได้ รุ่นที่สองตามมาหรือใครไม่สะดวกเรียนออนไลน์ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ Random คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร Why ไพ่แบบห้าดาบ สามดาบ คุณเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งมาไหม Six of Swords มันยังไม่ได้ move on นะ คนคนนั้นอาจจะเลือกที่จะหันหลังจากคุณไป แบบหันหลังไปเลย ไม่อธิบายไม่พูดนะคะ เด็ดขาด อยู่ดีๆก็ตัดจบความสัมพันธ์ไปซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่พูดไม่อธิบายไม่บอกว่าเป็นเพราะอะไรหรือยังไงนะคะ ตัดจบออกไปเลย คุณมีความรู้สึกงงงนะคะ ลังเล ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เป็นเพราะอะไร ทำไมคนคนนี้ถึงเลือกที่จะเดินออกตัดจบไปเลยนะคะ แปดดาบบอกตรงๆว่ามันรู้สึกอึดอัด รู้สึกยังณวันนี้คุณยังเสียใจกับเรื่องนี้อยู่นะคะ แล้วก็ เหมือนเขาทิ้งให้คุณต้องรู้สึกลำบากใจ ทิ้งให้คุณต้องรู้สึกโดดเดี่ยวใจอยู่คนเดียว งงๆ ยังบอกไม่ถูกนะคะว่า ฉันทำอะไรผิดหรอ ทำไมเธอถึงแบบ ตัดจบออกไป อะไรอย่างเงี้ย แบบมันมีคำถามมากมายในหัวค่ะ ที่มันเกิดขึ้นมาเนาะว่า แล้วทำไมความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยมันถึงไม่ได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็ สับสนวุ่นวายงงงงวยอยู่นะคะว่า เพราะอะไรฉันทำอะไรผิดหรออะไรอย่างเงี้ยทำไม เรื่องราวระหว่างเราสองคนมันถึง เป็นไปได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะ ไปต่ออีกได้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็มีความแบบงงๆพิลึกพิลึก สับสนวุ่นวายในใจนะคะ Ace of Swords นะคะ การตัดสินใจเด็ดขาดของใครสักคนหนึ่งนะเขาอาจจะพูดชัดเจนเลยว่าโอเค ฉันเลิกกับเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของเราสองคนจบกันไปแล้ว แต่เอาเข้าจริงนะบี้ว่าการตัดสินใจของเขาอ่ะเขาตัดสินใจแบบ ด้วยความที่ไม่ได้ลังเลใจอ่ะด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยความที่แบบ สองสองดาบอ่ะมันคือความลังเลอะค่ะแบบตัดสินใจแบบด่วนจีตัดสินใจแบบ ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังมาก่อนอ่ะอืม แปดดาบอะค่ะมันคือการตัดไม่ได้มันคือการคิดมากนะคะ The Emperor The Empress มี่มองว่า พอหลังจากที่เขาจบความสัมพันธ์กับคุณไปปุ๊บ เขาสับสนทันทีเลยว่า ถ้าในเซนส์ของบี้นะบี้รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ชอบตัดจบความสัมพันธ์กับคนเยอะๆอะค่ะแบบหมายถึงว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบทิ้งคนนั้นทิ้งคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากที่เขาทิ้ง คนอื่นๆนะคะคือเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบ เสียใจหรืออะไรเลยคือเขารู้สึกว่าการทิ้งใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากแต่กับกับตัวคุณเนี่ยเขารู้สึกเหมือนแบบทำไมถึงลืมไม่ได้ทำไมถึงยังมีความแบบอะไรอาวรณ์นั่นนี่นู่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม หลังจากที่เขาเลือกเดินออกมานะคะ จากความสัมพันธ์อื่นๆนะคะ เขาก็รู้สึกว่า มันก็ไม่มีใครเหมือนคุณนะอืม สี่ถ้วยใช่ค่ะคือเขาเจอคนที่มอบความรักให้กับเขาเขาเจอคนที่แบบ อยากจะคบกับเขาอะค่ะแต่ เขาเองก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่มีใครที่แบบมาแทนที่คุณได้ เลยนะคะ ตอนนี้บี้บอกเลยว่าคนคนนี้เขายังยัง ไม่ได้ move on นะคะจากคุณไปไหนนะ เขายังมีคุณอยู่นะคะถ้าคุณมาถามถึงคนรักเก่าคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเขาเนี่ย ยัง จำเรื่องของเราได้หรือเปล่าเขา move on จากเราได้หรือยังนะบี้บอกเลยว่าเขายังนะคะแล้วเขาอยู่ในสถานะโสดด้วยถ้านะวันนี้เขาคุณไปเห็นแบบเขาเริ่มต้นใหม่กับ คันหลังวะ แป๊บนึงนะคัน เขาเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วนะคะหรืออะไรก็ตามแต่นะบี้บอกเลยว่าอย่าไปเชื่อนะคะ การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกกับคนใหม่ไม่ได้นะคะดังนั้นอย่าไปเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นนะ บางคนเนี่ย เห็นอีกแบบนึงมาดูไพ่ก็อีกแบบนึงนะคะอย่างบี้อ่ะบี้เพิ่งเจอเคสบางคนน่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ชายคนที่มาจีบเราอ่ะมีแฟนอยู่แล้วแล้วมาปรึกษาบี้บี้ก็ให้คำตอบไปว่าเออเนี่ยคนเนี้ยเขามีเมียอยู่แล้วนะอะไรเงี้ยหรือบางทีเราอาจจะอ่านใจแฟนเก่าไม่ได้หรอกนะไพ่ยิปซีเท่านั้นแหละเป็นเครื่องมือที่อ่านใจแฟนเก่าได้นะคะ บอกเลยเคสนี้นะ เขาทำเป็นไม่สนใจเราเขาทำเป็นว่าเขาอยู่ได้เขามีความสุขดีโดยที่ไม่มีเรา แต่พอลองมาอ่านไพ่ดูบอกเลยว่าเขาอยู่ไม่ได้ค่ะ เขาคิดถึงเราค่ะอืมนะ เขา รู้สึกหงุดหงิดใจด้วยนะว่าแบบ เออทำไมเขาเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นหรืออะไรก็ตามแต่เขาถึงแบบ มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะมันไม่ได้รู้สึกเท่าที่เขารู้สึกกับคุณอะไรอย่างเงี้ยอืมนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกเหมือนกันนะ เขาก็รู้สึกว่า เขารู้สึกกับคุณมาก อะไรอย่างเงี้ยพอเหมือนมีคนเข้ามาเขาก็เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาชอบนะอืม ห้าถ้วย เขาเสียดายคุณนะ เพราะว่าการที่เขาเปิดใจให้คนอื่นๆเข้ามาในชีวิตของเขาอะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะมันก็ไม่ได้ช่วยให้เขารู้สึกว่ามันดีขึ้นเขาก็ยังมีอาการที่แบบเออยังคิดถึงคุณยังอะไรอาวรณ์คุณอยู่ ห้าถ้วยอีกแล้วคนคนนี้บอกเลยว่าเสียดายคุณมากเสียดายสุดๆเสียดายสุดติ่งเสียดายสุดๆเลยนะคะ เขาอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นจริงด้วยนะ อยากให้ความรักครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขา เป็นจริงสำเร็จสมหวัง ดั่งใจด้วยนะคะอยากให้ คุณกับเขาได้คบกันหรือว่าแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ Justice เขาอยากมอบความถูกต้องมอบความยุติธรรม แล้วก็อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นจริงนะ เดี๋ยวเขาจะ อะไรที่เขาเคยไม่แฟร์ค่ะความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมกันนะไม่ว่าเดี๋ยวเขาจะมายื่น Justice ความถูกต้องอะไรที่เขาเคย ไม่ให้ความแฟร์ไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะมานะ โหคราวนี้มาแบบจริงจังมากเลยนะ เป็นครอบครัวเป็นแฟนแบบ มาแบบ รักจริงแบบจริงจังขนาดนั้นเลยนะ โอ้โอ้ไฟ ไฟจะถล่มบี้แล้วนะ โอเค แฮงแมน ใช่ คือเวลาผ่านไปมันก็ทำให้เขาเรียนรู้อะค่ะว่าเขาไม่ได้สามารถที่จะลืมคุณได้ คุณเองก็เหมือนกันคุณเองก็ลืมเขาไม่ได้เขาเองก็ลืมคุณไม่ได้เช่นกันนะคะสำหรับเคสนี้นะ เดี๋ยวก็กลับมานะใครที่อยากให้แฟนเก่ากลับมาก็ manifest ขอให้คลิปนี้เป็นของคุณนะอืมคุณจะได้พลังงานที่ ที่คุณคาดหวังที่คุณต้องการนะคะ เป้าหมายของเขาที่ชัดเจนเลยนะตอนนี้ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากจริงจังกับคุณเลยนะ เป้าหมายที่ชัดเจนในในความรู้สึกของเขาณตอนนี้เลย คนคนนี้อยากแต่งงาน คือกลับมาครั้งนี้คือต้องแต่งงานเท่านั้น กลับมารอบนี้คือต้องจริงจังเท่านั้น จะไม่มีอีกแล้วนะ เรื่องราวในอดีต ไม่มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรก ไม่มีแบบ อะไรก็ตามแต่ที่ ที่จะทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องแยกจากกัน ครั้งนี้คือเขาจริงจังมาก บี้บอกเลย เขาอยากกลับมาแบบจริงจังกับคุณมากๆนะคะ เพราะเขาเสียดายนะ ถ้าที่ผ่านมาเขาเคยทำผิดพลาดกับคุณ เขาเคยทำให้คุณเสียใจ เขาเคยมีคนอื่น หรืออะไรก็ตามแต่ที่ที่เขาทำพฤติกรรมที่แบบไม่น่ารักกับคุณอย่างเงี้ย คือบี้มองว่าเขาเสียดายและเขาก็เสียใจในในการกระทำในสิ่งที่เขาทำลงไปนะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องพัง จริงๆความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เคยมีแพลนในเรื่องของการแต่งงานหรือว่ามองอนาคตไปถึงจุดจุดจุดนั้นเลยด้วยซ้ำอะค่ะ แต่ว่า คือ พอมัน ตัวเขาเองนั่นแหละนะ อาจจะเป็นคนที่ทำพัง พอมันมันถึงจุดที่ทำพังปุ๊บ ความสัมพันธ์มันก็เลยไปต่อในจุดที่คาดหวังไม่ได้นะคะ เขาเองก็ บี้เชื่อว่าเขาเองก็เสียใจนะคะ ที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน มันไม่ได้ถึงจุด จุดที่แบบที่คาดหวังเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ อืม ถ้าเกิดเขาไม่นอกใจไปก่อน หรือเขาไม่ตัดสินใจทำแบบนี้ เขาไม่เลือกคนอื่น หรือเขาไม่ อะไรแบบนี้ คือเหมือนเขามีความแบบโทษตัวเองอยู่ลึกๆอะค่ะ ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ความสัมพันธ์นี้ก็คงจะแบบไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ย อืม หลังจากนี้ไปเขากำลังวางแผนนะคะ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง คือตอนนี้พลังงาน energy ของคุณอะคุณดูเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ คุณดูเป็นคนที่แบบอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยากนะ ที่ให้คนคนนี้กลับเข้ามานะ ตอนนี้คือเหมือนเขาก็คิดหนักเลยนะ ที่จะกลับเข้ามา เพราะว่าเขารู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ได้ต้องการเขาเหมือนในอดีตที่ผ่านมาก็ได้ เพราะว่าคุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเขารู้สึกว่ายังไงเขาก็ต้องดึงคุณกลับมาอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่เขารู้สึกว่าเขามองเห็นอนาคตร่วม เขารู้สึกแบบอินด้วย เขารู้สึกว่าคนที่ใช่อ่ะก็คือตัวคุณนะ อืม นะ ใครอยากรู้เรื่องแฟนเก่าก็ปรึกษาอาจารย์ได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด barbiechisa นะ เจ็ดดาบ เขาเสียใจค่ะ เขาเสียใจที่เขาเคยทำปัญหาให้กับความรักระหว่างคุณกับเขา เขาเสียใจที่สุดท้ายแล้วอ่ะ มัน มันไม่สำเร็จ มันไม่สมหวังอย่าง อย่างที่เขาได้ตั้งใจไว้ เขาเสียใจที่เขาแบบ เขาทำให้มันพังอะค่ะ อืม เขาอยากกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตเหมือนกันนะ เขาก็อยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันเป็นจริงขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็เขา ถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้ เขาก็จะไม่ทำในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามาปรับจูนกัน มามอบความรู้สึกดีๆให้กัน แล้วก็เข้าใจกันดั่งเดิมนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกได้นะคะ อุ๊ยมาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ กรกฎ ธนู มิถุน ตุล Romantic Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Soulmate Get to know each other คุณยังต้องเรียนรู้จากกันมากอีก คุณยังต้องต้องเรียนรู้จากกันอีกอะค่ะ Healing Family Issue บี้ว่ามันด้วยพลังงานที่คุณกับเขาเนี่ยมันยัง มันยังไม่ใช่เวลาตอนนี้ มันอาจจะมีความต่างเรื่องของศาสนาการเติบโตในครอบครัวที่ต่างกันนะคะ มันยังต้องมีเรื่องราวที่ต้องปรับจูนกันและกันอีกมากนะคะ อาจจะต้องให้เพื่อนช่วยนะคะ หรืออาจจะต้องให้หมอดูช่วย หรืออาจจะต้องให้ใครสักคนหนึ่งช่วยในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ให้มันประสบความสำเร็จได้ แต่ในท้ายที่สุดนะคะ คู่กันแล้วมันไม่แคล้วกัน แต่มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาตอนนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะมีในเรื่องของ background ในเรื่องของแบบ ครอบครัวที่ไม่อบอุ่น หรืออะไรก็ตามแต่ที่จะต้องไป healing จิตวิญญาณของตัวเองนะคะ เรื่องนี้มันลึกนะ อืม มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกเขา อย่าลืมตั้งคำถามนะคะ เดี๋ยวบาร์บี้จะแขว่งเพนดูลัมให้ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกเขาคืออะไร ไม่อยากเรียกร้องอะไรใดๆไปมากกว่านี้ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้คุยกันดีๆ ที่ไม่กล้าเริ่มเพราะไม่รู้จะเริ่มยังไง ขอโอกาสให้ฉันได้ไหม ขอบคุณที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง รักเธอมากอยากบอกให้เธอรู้ แสดงว่าเขาก็รักคุณ คุณก็รักเขานะคะ แต่มันอาจจะแบบ มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาก็ได้ เขารักคุณ คุณก็รักเขาอะ รู้ไว้แค่นี้แหละ นะคะอ่ะแขว่งเพนดูลัมกันเลย ตั้งคำถามเลย ใช่ไม่ใช่ อะไรยังไง ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังนะคะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังนะคะ อยู่เฉยๆสิ โอเค ใช่นะคะ โอเค เราไว้เจอกันนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของแฟนเก่าอยากผูกจิตผูกรัก อยากซื้อเครื่องราง อยากลงคลาสเรียนนะคะ หรืออยากจะดูเรื่องของรักสามเศร้า โซเมท แก้ไขปัญหา เอ่อ เรื่องราวของการดึงแฟนเก่ากลับมา ก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอด barbiechisa เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย